หลงกับอาพร้อมไหมหลงกับอาร์ม
ครับผม
ครับผม
Doctor's Mine เป็นไงบ้างสำหรับเราโปรเจกต์นี้
ครับผม
ก็เป็นอีกการเริ่มต้นใหม่ของหลงครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ค่อนข้างดี แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับ partner ที่เริ่มต้นกันมาด้วยดีมาก ๆ อย่างน้องอาร์ม
อย่างหนูเองก็ผ่านมาหลายเรื่องแล้ว แล้วมี partner มาหลายคู่แล้วพอมาเจอน้องอาร์มเป็นไงบ้างครับลูก
ก็แต่ละคู่ก็มีข้อดีต่างกันออกไปครับก็ก็เหมือนเราได้อีกไลฟ์สไตล์หนึ่งของน้องอาร์มมาด้วย
อืม
แล้วก็น้องก็เป็นเด็ก อายุเท่าน้องชายแท้ๆของหลงเลย ก็รู้สึกว่ามันก็ได้มีความ joy เหมือนแบบเด็กรุ่นใหม่
อ่า
มาแชร์ประสบการณ์ให้แบบว่าเดี๋ยวนี้เขาทำอย่างนี้กันนะพี่เดี๋ยวนี้เขาแบบอย่างนู้นอย่างนี้กันนะ
อืม
ก็รู้สึกก็ได้เก็บประสบการณ์จากน้องมาด้วยครับ
เราต้องทำความรู้จักยังไงบ้างอะคะเด็กรุ่นใหม่ของเรา
บางทีผม อ่ะอย่างง่าย ๆ เลยเดี๋ยวเนี้ยปกติถ้าเราพิมพ์แชทเราหัวเราะกันก็ห้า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 
อ่า
อันนี้จริงมีห้าสี่ห้าสี่สองสามสี่ห้าห้าหกเจ็ด
แปลว่าอันนี้ตลกมาก
ตลกมาก
ตลกมาก
อ่า
ผมไม่รู้แต่มีแต่น้องรู้
เออ
เออ
เออผมก็เออสมัยนี้มันไปขนาดนี้แล้วเหรอวะ
แล้วพี่อาร์มต้องสอนคนที่โตกว่าใช่ไหมคะ
มา
ก็นิดนึงก็อย่าเรียกอย่าเรียกว่าสอนดีกว่า
เอ้ย
อ่า
เรียกว่าแบบอ่ะทำความทำความไปด้วยกันทำความรู้จักไปด้วยกันนั่นเองใช่
เออ เออเขาสอนยากไหมคะ
อืมจริงๆเขาเก่งอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่ายังมีบางเรื่องที่ต้องอาจอาจจะต้องสอนนิดนึงบางเรื่องนะครับ
เออ
อย่างเช่น
บางเรื่อง อาการแบบยังไงดีอาการพิมพ์แชทอย่างเงี้ยการลูกเล่นใหม่ๆละกันนะลูกเล่นใหม่
อาไม่เก่งเขาเลยเหรอเขาเราน้องใหม่เข้ามาเจอเขาพี่เขายืนยงในวงการมา
เนี่ย ยืนยงเลย
ผมผมผมตอบแทนเลยได้ไหมฮะ ไม่เก่งครับกวนเสร็จผมก่อนเลยครับ
จริงเหรอ
ๆไม่คือเราต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอะคือเราอะอ่ะต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแรกของผมด้วยใช่ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็พยายามทำให้มันเต็มที่สุดแล้วก็วันแรกที่เจอเขาก็รู้สึกว่าแบบ
อ่า
เออ ผมไม่อยากอาเกรงมากเครียดหรืออะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเอออยากเป็นตัวเองนะเราเราก็เลยแบบพอเจอเขาปุ๊บผมก็แบบ
อ่า อ่า
เออเราก็จัดละลายพฤติกรรมใส่เขาเลยอะไรอย่างงี้เพื่อให้แบบสนิทกันมากขึ้นใช่ครับ
อ่า เรารู้ก่อนอยู่แล้วใช่ไหมว่าเราจะได้มาประกอบคู่กับลุง
อืมจริงๆผมไม่รู้เลย ผมรู้วันที่แบบเจอในวันเวิร์กช็อปเลย
เหรอจริงเหรอ
ใช่ครับตอนแรกแบบครูครูนัดว่าแบบว่าแบบไปประมาณว่า เออเนี่ย วันนี้เข้ามานะอยากจะลองเล่นดูเวิร์กช็อปดู
อ่า
จะเห็นเคมีด้วยกันอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างงี้ ใช่พอมีวันแรกที่เจอ ผมเปิดประตูไปปั๊บเฮ้ยใครอ่ะ
จริงเหรอเราไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลยเหรอ
อันนี้ ไม่ไม่ถึงว่าหมายถึงว่าใครอ่ะเราจะได้เล่นกับคนนี้หรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้จักว่าคือเออพี่หลงนะมาก่อนใช่
เออ อ่า
เพราะว่าเคยเห็นผ่านผ่านอ่าตามอ่าโซเชียลมาก่อนใช่ฮะ
มีเหม็นหน้ากันไหมคะ
ไอ้นะฮะ
มีเหม็นหน้ากันไหมคะ
ไม่มีครับ
เอาเหรอ
อ่ะอาจจะเหม็นหน่อยๆแหละครับเพราะว่าผมอาจจะหล่อกว่านิดนึง
โอ้ย
เออ
ก็เลยเหม็นๆธรรมดา
แต่ลุงรู้ไหมลุงจะจะต้องมา work มาเวิร์กช็อปมาเจอกับน้องรู้ก่อนล่วงหน้าไหม
ก็ก็รู้ครับ ก็รู้ก่อน ก็ก็แอบส่อง IG น้องเหมือนกัน
อ่า
แอบส่อง IG น้องก็แบบ
ไว้มีคนส่องด้วย
feel
อ่า
เด็กสไตล์สมัยเนี้ยแบบ
อ่า
รูปไม่ค่อยลงลงแต่ story อะไรเงี้ย
อ่า
เออ อายุห่างกันเท่าไหร่เหรอคะถ้าแบบว่าเด็ก
สี่ถึงห้าปีเนาะ
ใช่
ไม่
ประมาณสี่ถึง
ครับประมาณสี่ถึงห้าปี
ห่างกันสี่ถึงห้าปีอ่ะ
ก็ไม่ห่างเนี่ยยังหน้าเด็กเหมือนกัน
อ่า
ถูก
แล้วแล้วเราเราเราไปแอบส่องไอจีเขาไหมอาร์ม
คือตอนอาผมอ่ะไม่ไม่ทราบว่าเป็นพี่หลงเล่นตอนแรกผมก็เลยแบบอาจจะยังไม่เข้าไปส่อง
อ่า อ่า
แต่พอแบบเปิดประตูไปเจอวันนั้นแหละปุ๊บคือผมส่องทุกวันเลยทีเนี้ยก็แบบ
อ่า อ่า
เอ้ย
อุ้ยคนนี้นะ
เห็น
คนนี้นะ
เห็นเห็นอะไรบ้างในไอจีเขา
ก็เห็นโอ้อันเห็นซิกแพคเห็น
เอ
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
อเขาเขาขี้ร้อนไม่ค่อยชอบใส่เสื้อเนาะ
า เออ
แปลว่าดูเหมือนพี่ๆเลย
ใช่ อ๋อ
ไม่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 เออดูบ้างกันดูบ้าง
อ๋อไม่พี่ก็ดูเหรอ ใช
เป็นไงเป็
่
เขา
นไง
ประมาณนี้
เขาหล่อเนาะก็
เออ
ก็แบบโอ้เขารอก็แบบโอ้คือแบบเปิดไปเลื่อนเลื่อนไปก็โอ้โหย
หุ่นดีอย่างนี้
เออ
ประมาณนี้เลยก็อารมณ์ประมาณนี้ใช่
ก็ตะลึงไง
ก็ตะลึง
อ่าไปเลย
ชัดมาก
พอได้มาทำงานด้วยกันในเรื่องนี้เป็นไงบ้างลูกกับการทำงานกับละลายพฤติกรรมเข้ากับกับพี่เขากับเออดาราด้วยกันเข้าด้วยกัน
ก็ ก็อย่างที่ผมบอกเลยช่วงแรกคือผมอ่ะกวนใส่เขาก่อนแล้วก็เริ่มแบบประมาณว่าเราก็เริ่มพูดคุยกันว่าแบบเออเนี่ยเราชอบแบบนี้นะ
อ่า
ไม่ชอบแบบนี้นะ เพื่อทำให้เราอ่ะเออเข้าใจกันมากขึ้น ซึ่งช่วงแรกอ่ะผมก็อาจจะกวนน้อยน้อยหน่อยนะช่วงแรก
อ่า
น้อยหน่อยไหม
อ่า
ก็กวนน้อยหน่อย เริ่มมาแบบไล่ไล่ระดับขึ้นตอนที่แบบอาจเจอตามงานบ้างหรือว่าแบบนอกเวลาบ้างหรือว่าแบบในกองเนี่ยผมก็จะดื้อซนใส่เขาบางทีอะไรนะเล่าให้ฟังหน่อยตอนตอนที่แบบพี่ทำอารมณ์ยังไงนะ
อ๋อ ผมก็เล่าในในกองแล้วกันว่า
ครับ
มันมีซีนที่ต้องเป็นซีนอารมณ์ครับ แต่ก็ไม่ได้อารมณ์ดิ่งขนาดนั้นพยายาม
ครับ
feel งอนๆอะไรเงี้ย ผมก็พยายามทำหน้าทำอารมณ์อยู่เงียบๆของผมว่า
ครับสัก
พี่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 เป็นไรพี่พี่พี่เป็นไรพี่โอเคไหมพี่สู้หน่อยนะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วพี่แป๊บเดียวนะพูดทำอารมณ์อยู่
อ่า
น้องเขาน้องเขาไม่รู้หรือว่าน้องเขากวน
ไม่คือ
ไม่รู้
ไม่รู้เราแต่เราก็เป็น
อ๋อ
feel แบบประมาณว่าเออเฮ้ยทำไมทำหน้าซึมซึมอ่ะแล้วเดินเข้าไปพี่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวก็จบแล้วนะ
อ่า
ผมอยู่เนี้ยอืมกลับมาแล้วแท้ๆ
ทำอารมณ์อยู่ใช่ก็เป็นประมาณนี้
เจอจังหวะช็อต feel แบบนี้บ่อยไหมหลง
ค่อนข้างครับค่อนข้างจนอยากจะกลับไปรู้จักใหม่แรกๆเลยนะ
เฮ้ย
แต่ว่าถือว่าเป็นสีสันในชีวิตเนา
สีสันครับ
ใช
ะ
สีสันสีสัน
่ก็เป็น
แต่ว่าไม่กระทบกับการงาน
feel นั้น
ครับ
ไม่กระทบกับการงาน
ก็ก็ไม่ครับ
ไม่กระทบแหม
ดูเหมือนว่าเขาจะมาเพิ่มสีสันในชีวิตให้หลงมากขึ้นนะ
ก็ก็ใช่ครับรู้สึกว่าชีวิตมีมีเฉดมากขึ้น
อ่า
มี dynamic มีระดับขึ้นนิดหน่อย
ใช่
อ่า
อาจจะดิ่งขึ้นหรือลงเนี่ย
แรกๆขึ้นหลังๆเริ่มลง
อ๋อ
หยอกหยอกหยอก
อาร์มละอาร์มละเป็นไง เห็นแล้วอยากถอดเหมือนเขาบ้างไหม
ไม่ก็ก็นั่นแหละอย่างที่เขาแบบคือบางมุมอ่ะเขาจะเป็นคนที่แบบอ่านิ่งบางมุมบางมุมก็จะแบบเล่นไปกับเรา แต่ว่าช่วงเช้าอ่ะเจอกันช่วงแรกๆปุ๊บเขาหมายถึงว่าตอนในกองหรืออะไรเงี้ยเขาจะนิ่งก่อนเพราะอาจจะง่วงหรือว่าอะไรทำนองนี้เขาก็จะง่วงก่อนสักพักพอเริ่มบ่ายๆเริ่มสายๆเนี่ยเริ่มออกลายแล้วเริ่มเป็น feel แบบดื้อแล้วเริ่มชวนผมเล่นแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่
ไม่ไม่แต่ไม่อยากถามว่าเวลาเราส่องไอจีเขาเห็นเขาหุ่นดีกันนี้เราอยากถอดแข่งกับเขาบ้างไหม
ไม่จริงๆแล้วให้เขาเป็นคือเขา perfect อยู่แล้วเขาแบบ
รู้จักกันสามวัน
เออยังไงยังไง
พี่หุ่นผมดีไหมพี่
เออเห็นไหมเห็นไหม
ไม่ใช่
หรอ อุ้ยอันนี้เถียงไม่ได้แล้วนะ
พี่อย่างนี้ผมผมต้องไปเพิ่มอะไร ผมลีนหรือยังพี่
ไม่ อ่าผมต้องอ่าก็แบบพอเขาเราเราเข้าส่องไอจีเขาไงเราเห็นเขาชาร์จเห็นเขาแบบ
เออเออ
หุยอะไรอย่างงี้เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออเราเราอยากมีแบบเขาบ้าง อยากอยากแบบอยากแบบเสียวแบบเขาบ้าง
เออ
เฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ย
เสียวเสียว
เสียวเสียวเสียว
เสียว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 แบบเขาบ้างก็เลยเออว่าแบบเราอ่ะ ต้องเพิ่มอะไรไหมต้องเพิ่มไปเพิ่มอกนิดนึงไหมต้องหน้าท้องนิดหน่อยไหมประมาณนี้
เออ ทีนี้เราต้องเพิ่มอะไรบ้างครับ
ไม่เพิ่มอะไรเลย
นั่นแหละฮะ
เพิ่มแต่กิน
ต้องเพิ่มอะไรบ้างสัดส่วนการ
เพิ่ม เพิ่มอย่างเดียวเพิ่มความใส
เออเหรอตอนนี้อาจจะขาดแค่นิดเดียวใช่ไหม
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
ถอดแข่งกันอย่างนี้ได้ไหมคะหรือว่า
โอ้โห
เราต้องเป็นอันดับ
แต่จริงๆอ่ะ ถ้าอ้างอิงจากในซีนเนี่ย
อ่
อืม
ไม่ต้องเพิ่มนะ
า
ซีน
อ่า
เออ
นอนกอดก็กอดอุ่นดีนะ
อ่
เอ
เออ
า
อ
นุ่มนิบดีนะ
อืม
พูดถึง NC หน่อยแล้วกัน
เออกล้ามมันชัดขนาดไหน เวลาเห็นในไอจีแบบหนึ่งพออีกตาเนื้อแท้เนี่ย
อืม
คือต้องบอกว่า IG ก็จะเป็นอีก
เนื้อตาเนี่ย
feel หนึ่งพอเห็นตัวจริงก็จะก็จะชัดก็จะคมคือตาเราก็ชัดกว่ากล้องอยู่แล้วอะไร
อ่า
อ่า
อย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ชัด
อ่า
ชัดกว่าอะไร
ตอนถ่าย NC เป็นไงครับ
คือ
เอาละเอาละเอาละ
ก
อ่ะให้ให้โอกาสพูดเลย
็
อ่า
ก็ก็อาจจะไม่ได้มองบ่อยหรือเปล่าก็เออ ก็แบบเราก็จดจ่อกับเขาก็เลยแบบเออทำอารมณ์ทำซีนตรงนั้นให้ดีที่สุดก็พอครับ ใช่
แต่
แล้วส่วนแล้วส่วนพอ cut ปุ๊บก็แบบใส่เสื้ออุ้ยอุ้ยอย่างนี้เลยแทนก็จะเป็น feel นั้นแทน
อ๋อ สลัดได้เลยเหรอ ไม่มีอารมณ์ค้าง
ตอนแรกก็
ไม่หมายถึงว่าแบบ อุ้ยพี่หุ่นดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอารมณ์ก็อ่าก็ก็ดีแหละก็อารมณ์ค้างบ้างบางซีนเลยก็แบบเฮ้ยซีนนี้พี่ชัดกว่าเดิมนะอะไรอย่าง
เออ อ๋อ
อ่
นี้
ชื่นชมในหุ่น
า
แล้วเรื่องของการทำการแบบร่วมซีนกันแบบเนี้ยค่ะ มันต้องมีการนั่นเนี้ยกันแค่ไหนบ้างคะ
ก็อย่างหลงกับอาร์มก็พยายามจะต่างคนต่างแยกทำการบ้านกันก่อน แล้วค่อยมารวมกันอย่างเช่น
อืม
มีวันแรกๆเราก็ยังไม่ค่อยได้จูนกันมากเท่าไหร่ครับ ก็แบบวิดีโอคอลต่อบทกันไหม
อืม
แล้วก็ก่อนจะถ่ายตอนเช้าแต่งหน้าเสร็จก็มาต่อบทกันท่องบทกันอะไรเงี้ยครับผมก็พยายามทำการบ้านของตัวเองให้ดีที่สุดก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยไปเรื่องหน้าหน้าเซตครับ
การหาจุดตรงกลางระหว่างกันและกันนะคะมันง่ายไหมคะ
มันค่อนข้างง่ายครับสำหรับหลงเพราะว่าต่างคนต่างเข้าหากันมันไม่ได้เข้าหาฝ่ายเดียว มันรู้สึกว่ามันต่างคนต่างอยากรู้จักกันมากขึ้นมันก็
อืม
happy ครับมันง่ายทำงานได้ง่ายด้วย
อย่างพี่หลงเองเป็นคนที่มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญ
เอาไม่ไม่ครับไม่ขนาดนั้น
พี่ยามเหรอคะเป็นยังไงบ้าง
หมายถึงในเรื่องของบทเนี่ย
ในเรื่องอ่าใช่
อ๋อก็คือจริง ๆ แล้วอ่ะก็อย่างที่พี่เขาบอกว่าผมอาจจะเป็น feel แบบเราอ่ะต่างคนต่างมาทำการบ้านของกันและกัน ซึ่งพอทำการบ้านของเสร็จอะเราก็ลองมาต่อบทก็คือลองมาพูดคุยว่าแบบเออพี่ผมมีความคิดแบบนี้นะ พี่ก็มีความคิดแบบนี้นะ คือส่วนใหญ่มันจะคือมันจะคล้ายกันตรงกันอยู่แล้ว เราแค่ปรับนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง ในเรื่องของแบบการพูดกันอะไรใน
อืม
dialogue นั่นเองครับ ก็เลยแบบก็คือมันพี่เขาดีอยู่แล้ว
เออ
อ่า
ชมเราตลอดเลยเนาะ
ลอย
รอแล้วตอนนี้ แล้ว NC ตอนเนี้ยค่ะ ในซีรีส์วายถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆเหมือนกันของไทยอะเนาะ
โอ้โห
ที่เขาจะไปไกลละ
ครับ
อะไรเงี้ยสำหรับเรื่องเราคู่เราเป็นไงบ้างคะ
NC เหรอฮะ
ใช่
ด้วย NC ของผมผมกับอาร์มมองด้วยกันว่ามันไม่อยากจะขายแค่เฉพาะ NC ครับอยาก
อืม
อ่า
ให้มันเป็นแบบว่ามันมีที่มาที่ไป
อืม
ด้วย NC ของซีนเนี้ยมันอาจจะไม่เหมือนซีนอื่นๆเพราะว่าด้วยเราเพิ่งรู้จักกัน มันก็ต้องมีความแบบว่าเริ่มแรก ๆ มันเป็นไปมายังไง มันก็ต้องทะนุถนอมเนาะมันต้องพอหลังๆมาพอรู้จักกันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเม้มปากใหญ่เลยนะ
อืม เอ้ย
อ่าไม่มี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 
ครับก็พยายามจะ เราพยายามจะเล่นให้มันแบบว่าคล้ายมนุษย์ที่สุดครับ ที่แบบว่ามนุษย์มี
อืม
NC กันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไง เราไม่ได้แบบว่า
ไม่ดัดแปลงไม่
เสิร์ฟแบบอุ้มตามตุ้มตาม
ไม่ไม่แบบจะใส่กันอย่างเดียวก็มีหลากหลายอารมณ์ว่าภายในซีนใช่ครับ
พยายามอยาก ใช้ขอโทษนะครับ ใช้ท่าหรือว่าการ sex scene เนี่ยให้คล้ายกับอยากให้ทุกคนมีประสบการณ์ร่วม
อ๋อหมายถึงว่าก็ไม่ได้
อืม
hardcore จนเกินไปก็เข้าใจกันได้อย่างนี้
ใช่
ให้คู่อื่นได้เกิดบ้างครับ
อื
อ่า
เออ
มันใจนั่นนะ
ม เขาบอกว่าคู่อื่นก็แซ่บเหมือนกันนะเรา
ใจนั่นนะ
เดี๋ยวมันทับลายกันไม่ได้
เราจะสู้เขายังไง อีกคู่หนึ่งแซ่บเหมือนกันเราจะสู้เขายังไง
เออคู่หนึ่งเขาบอกคู่อีกคู่หนึ่งแซ่บมาก
หรือว่าเรายอมแพ้เลย
โอ้ย
อันนั้น
ม่อนกับพัดยังไงเขาคู่นั้นเขาแซ่บมากอ่ะ
ก็อย่างที่บอก
โซ่แทรกกุญแจมืออะ
โซแซกคุณเจไม่ใช่อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นหลากหลายอารมณ์ของแต่ละคู่ ซึ่งเราจะเป็นแบบหวานๆเหมือนแบบนอนกันอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นู่นนี่นั่นแต่เขาก็เหมือนแบบถึงพริกถึงขิงอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่
อ่า โอ้ย หวานมากเลย
feel บรรยากาศเพราะว่าบางทีในภายในซีรีส์อะครับเราดูซีนนี้ไปแล้วอยากได้แบบชิมรสชาตินี้ก็อาจจะแบบตอนต่อไปก็จะมาเจออะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับมันก็จะสวิสเปลี่ยนกันได้อารมณ์กันได้ง่ายๆครับ
อ่ะฮะ
อืมโอเคอ่ะฝากหน่อยค่ะ
ฝากอ่ะ
ครับผม
ดรมา Doctor's Mine ดิ
Doctor's Mine ครับผม
ครับผม
ก็ Doctor's Mine ครับด้วยที่ทำมาจากนิยายเนาะทั้งสองเรื่องก็ เป็นนิยายที่ค่อนข้างคนดูเยอะ เราก็พยายามเคารพในตัวนิยาย แล้วก็อยากผสมผสานความเป็นศิลปะการแสดงของพวกเราไปด้วยครับผมก็อยากให้มันมีมิติมากขึ้น
ใช่
ก็ชื่นชื่นชอบหรือว่าอยากติชมยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ครับผมเราก็จะมาเป็นการพัฒนาของเราในอนาคตครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็จะนำทุกคอมเมนต์ทุกอ่าคำพูดมาปรับปรุงแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นยิ่งไปอีกครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ทั้งทีมงานเบื้องหลังและเบื้องหน้าทำได้เต็มที่มากๆผมบอกเลยครับ
ทุกคนตั้งใจมาก
ก็อยากจะให้
อืม
ซีรีส์ออกมาดีที่สุดครับ แล้วก็ที่เหลือก็ฝากผู้ชมด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของผู้ชมแล้วว่าจะเสพกันยังไงครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
Doctor's Mine ครับ ตอนนี้ on air EP ศูนย์นะครับ วันที่ 13
กรกฎา
กรกฎาคมครับผมที่ช่อง m c o t นะครับดูทางออนไลน์ได้ที่ช่อง Channel YouTube Channel ครับผมกับวิวนะครับ
ครับผม YouTube ใช่ครับผม
EP ศูนย์จะได้เจออะไรคะ
ครับผม
จะได้เห็นอะไร
EP ศูนย์เป็นการปูตัวละครมากกว่า
ก็เป็นการแบบอ่าอาจจะมี
อืม
feel แบบถามตอบว่าเออเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ใช่อาจจะเกริ่นเล็ก
ใช่ครับ
เล็กน้อย
น้อย ใช่แล้วก็ก่อนจะเข้า EP หนึ่งวันในวันที่ยี่สิบกรกฎาคมครับ
ไม่ใช่เปิดมาตบจูบนะ
โอ้ยัง
ไม่ไม่ไม่
เอ
ยัง
เป็นการสัมภาษณ์เป็นการ
อาจจะยังไม่ขั้น
อ
สัมภาษณ์ธรรมด
นั้น
เออเผื่อแบบหลอก
า
เออหลอกคน
ดู
สับขาหลอกเนี่ยเห
ดู
นะคะหลอก
รอเรา
โอเคอะขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับขัอบคุณมากครับ
บ
ไปเจอก่อนค่ะ